ยินดีต้อนรับสู่ ท่องโลกนิทานเด็ก โลกแห่งนิทานที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเรียนรู้ ที่นี่เรามีเรื่องราวนิทานที่น่าตื่นเต้น และสร้างสรรค์สำหรับเด็กๆทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นนิทานก่อนนอน นิทานผจญภัย นิทานเจ้าหญิงและเจ้าชาย หรือแม้แต่นิทานสัตว์น้อยที่น่ารัก ทุกเรื่องราวถูกสร้างขึ้นเพื่อเสริมสร้างจินตนาการ และความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมีตัวหนึ่งถูกชาวบ้านนำมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆ ชาวบ้านสอนให้มันเป็นหมีที่เชื่อง มีนิสัยอ่อนโยนน่ารัก หมีตัวนี้เติบโตขึ้นมาในหมู่บ้าน และมีความสุขกับการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข จนวันหนึ่ง หมีได้เดินเที่ยวเข้าไปในป่าลึก ขณะที่มันกำลังเพลิดเพลินชมนกชมไม้อยู่นั้น ก็มีฝูงหมาป่าดุร้ายมาล้อมเจ้าหมีไว้ เพราะเห็นว่าหมีตัวนี้ดูอ่อนแอไม่ดุร้าย เจ้าหมีเชื่อง วันนี้พวกข้าจะกินเจ้าเป็นอาหาร หมาป่าตัวหนึ่งพูดด้วยเสียงดุร้าย พูดจบ หมาป่าตัวหนึ่งก็กระโดดกระโจนเข้าไปหาหมี หวังที่จะตะปบให้ตาย หมีเห็นดังนั้น สัญชาตญาณความเป็นหมีของมันก็เกิดขึ้นทันที มันจึงใช้มือตบหมาป่าที่กระโจนเข้ามาหาด้วยพลังทั้งหมดที่มี ทำให้หมาป่ากระเด็นไปไกล ดิ้นตายในทันที ยังมีใครคิดจะกินข้าเป็นอาหารอีกไหม หมีพูดด้วยเสียงดังและมั่นใจ ฝูงหมาป่าเห็นดังนั้น ก็พากันวิ่งหนีไม่คิดชีวิต พวกมันรู้สึกกลัวและไม่กล้ากลับมาทำร้ายหมีอีก หลังจากเหตุการณ์นั้น หมีได้กลับไปยังหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านรู้สึกภูมิใจในตัวหมี และยินดีที่หมีสามารถป้องกันตัวเองได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าตัดสินคนจากท่าทางภายนอก การที่เรามีความสามารถในการมองเห็นความจริง และไม่ตัดสินคนจากท่าทางภายนอกเพียงอย่างเดียว เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และมีความเข้าใจที่ถูกต้อง